สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ วันนี้บุญรอดพามาติดตามหน้างานครับ หน้างานทีมงานโทรหนึ่งครับ ที่เทดินที่วัดครับ กลับมารอบนี้ โอ้โห ดูพื้นวัดก่อน น้ำยังขังอยู่เลย นี่ฮะ สภาพเต็มไปด้วยกองดินสะหลวงนี่แหละที่ลอกอะฮะ นี่ ตรงไหนใส่ได้ใส่อัดเข้าไปเลยนะฮะให้ดูก่อนให้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูเจ้าบ่อทองครับ เจอดินแบบนี้ ไหวไหม หรือว่าสบายๆอีก อ่ะเราน้อยเราก็ยังเป็นดัมเมนเหมือนเดิมครับ คนชอฉีกตัวเอาเทตรงไหนครับ นี่ครับโดย X Jumping ฮะ นี่หน้างานครับ ยังมีให้ลงอีกเยอะที่เท ไม่ต้องกลัวว่า ดินจะไม่มีที่เทฮะ มีให้อีกเยอะฮะอะไรเรียบร้อยแล้ว อ๋อ รถไถจม มีรถไถที่มาช่วยฮะ เดี๋ยวเราตามไป รถไถที่มาช่วยวัดครับ ในการดันเป็นรถไถของชาวบ้าน จมอยู่ฮะ เอกดัมซิ่งกำลังจะไปช่วย เดี๋ยวผมจะตามไปดูฮะ อ่ะ นี่นะฮะ ตกหลุมตกหลุม ตะแคงนิดๆหน่อยๆนี่เป็นรถที่รถไถของชาวบ้านครับ ที่มีจิตศรัทธาฮะ มาช่วยดัน อย่างน้อยก็ช่วยบรรเทาเจ้าเอ็กได้ฮะ โอ้ หลวงพ่อขับเองเลย โอ้โห เอ็กเบาๆเลยเอ็ก โอ้ ดันเลย ดันเลยฮะ อ้าว เอ้ย เจ้าเอ็กจะไม่จมแคนเลย ออกก่อน ออกก่อน เอาละถอยหลังไหมเกือบตัวเองเกือบติดครับ นี่ขึ้นไปบนหญ้าเลย อ่ะขึ้นไปข้างบนเลยฮะ โอ้โห นี่หลวงพ่อขับเองเลยฮะ งานนี้ ไม่ต้องเอาโซ่นะ ไม่ต้องเอาสลิงนะ นี่ใช้เอาแบบเอาฐานดันเลย นี่ คอยดูข้างหลังหน่อยนะครับมอเตอร์ไซค์ผม ฮะ พุ่งมาเลย ได้อยู่ได้อยู่ เอกดำซิงบอกว่าแล้วผมจะออกยังไงอ่ะ ข้างล่างมันยังน่วมอยู่นะฮะแต่ข้างบนนะมันหน้ามันแห้งอยู่แต่ข้างล่างมันอาจจะน่วม เอกดำซิงเรากำลังจะหาทางออกก่อนฮะ พุ่งพรวดมาเลย เอาหน้ามานะอย่าเอาหลังมานะ ตัดสินใจตัดสินใจ ฮึบ สบายอยู่แล้ว นี่ ข้างล่างมันน่วมฮะ ก็ยังฝนมันตกใส่ด้วย มาช่วยหลวงพ่อแล้ว เทเลยตรงไหนก็เลือกเอาตรงไหนมันมีที่ว่างๆก็เทเอาเลยฮะ เดี๋ยวผมต้องไปขยับมอไซค์ให้หลวงพ่อก่อน เดี๋ยวซวยขึ้นมา ตายเลยหลวงพ่อถอยชนรถไถผมนี่ยุ่งเลยนะ ฝีมือไม่ธรรมดาครับ หลวงพ่อจะไปที่ติดอีกสิ อย่าไปไอ้ตรงที่มันติดอีก หลวงพ่อยังขยันอยู่ฮะ ดันต่อจะดันต่อ เอกบอกว่าไม่ไหววันนี้ผมจมมา 4-5 รอบแล้วเจ้าบ่อทอง ไปตรงไหนบริเวณวัดจมหมด จมจนเหนื่อยแล้ววันนี้ว่างั้น <laughs>
รถหนักเลย
เอกนะ รถมันหนัก
ทางนี้มันได้อยู่
ถ้าเป็นคูโบต้าของหลวงพ่อนี่ยังพอขึ้นข้างบนได้เอกบอกว่าของผมนี่ไปตรงไหนก็จม
หมดสิ
หมดสิทธิ์เลย
ก่อนเฮียก็มาก็จมอยู่ตรงนั้นน่ะ
นะ
รถหกล้อเดินขึ้น สำคัญนะรถหกล้อเดินขึ้นมันไม่อยากจะขึ้นน้ำหนัก
มันหนัก อ่ะอย่างว่าแหละฝนมันตกบ่อยดินมันอมน้ำด้วย
หน้าฝน
หน้าฝนขึ้นไป
น้ำมันมา
เนี่ยอย่างเงี้ยกองกองเงี้ยเรามองดูว่ามันแห้งแต่ข้างล่างมันอุ้มน้ำนะ
เขาเอามาเงี้ยดินหน้าดินสวยนะเหมือนแห้งนะ เฮียลองไปจับดู รถไถดันตึ้มเดียวแหละรู้เรื่องเลย
ทำไมอ่ะเปียก
น้ำโจกเลย เละเลย
อ๋อ ตักออกมาอย่างนี้ดูสวยฮะดูเหมือนดินแห้งแต่รถไถดันออกไปเละเลยฮะเนี่ย
เละ แบบว่ามันเป็นดินอมน้ำ
นี่ดินอมน้ำ อ่ะวันนี้หกล้อกี่คันเนี่ย 5 6
เมียหิง ไม่หิง 2 6 5
5 คัน
5
ทีนี้ถอยไปตรงไหนรู้ไหมเนี่ย <laughs> นี่ไงพี่นิดเลย อันนี้พี่นิด เอาเลยแปะด้านข้างเอา ดูดินแบบนี้สวยๆฮะ แต่พอเราจับไปแล้วเปียกนะนี่ ตักมางี้ นี่เปียกนะเอกบอกว่าดันไม่ได้เลย เฮ้ย เดี๋ยวลงไปงานเข้าอีกถอยไปลึกๆ เอาขึ้นได้เปล่าสบายอยู่แล้ว จมนิดนิดเดียว เออ อ้าวอ้าวอ้าวว่าแล้ว เอกเรานี่ตะโกนลั่นเลยพอ งานเข้าแล้วจะขึ้นไปดันอยู่ข้างบนก็ไม่ได้ เดี๋ยวรถไถเจ้าบ่อทองจะจมอะ วันนี้จมมาหลายรอบแล้ว เสียเอกว่าอย่างนั้นนะ ดันดินไม่เหนื่อยหรอกเอารถขึ้นเหนื่อย อ้าวอ้าวได้อยู่ได้อยู่ นึกว่าไม่ได้ อ้าวหลวงพ่อไปดันไหนต่อเนี่ย ดูเหมือนดินแห้งแต่ไม่แห้งนะ ลื่นเลยฮะ ตีไม่ออกหรอกครับไปแค่ดำอย่างเดียว <laughs> ตีไปก็ เปลืองน้ำมันเปล่าๆ ไปแค่ออกเลย ได้พัดลมแล้วเย็นชื่นใจไหม
ปิดประตูก็เหมือนเดิมเฮีย
เลย
ท่อเอ้ ความร้อนท่อเปลวมันมา
อ๋อไม่น่านะถึงว่าทำไมไม่เปิดด้านหน้าออก ความร้อนท่อมันเข้าไปข้างในฮะ แต่ก็ยังดี ดีกว่าไม่มีเลย
FC ส่งมาให้
ไงโอ้โห FC ส่งมาให้ อ่ะดันตรงไหนก็ดันไม่ได้ครับ ก็ต้องคอยดูแหละ คอยดูว่าหกล้อจะจมไหมคอยเกียร์ทางให้เขา คอยปรับให้เขาฮะ ถ้าดันดันไม่ได้ฮะ เทแต่กอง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 ไว้อย่างเดียวฮะ ยังมีที่เทอีกเยอะนะที่วัดนี่ ยังมีที่ใส่อีกเยอะฮะหลายจุดหลายที่อยู่ ดูเจ้า นมเย็นนะ หวานเย็น <laughs> อันเดียวกัน เอ้ยเข้าไปลึกนะเอ้ย ตั้งชื่อซะน่าอร่อยนะเจ้านมเย็นโอ้โห หวานชื่นใจเลย พูดมาแล้วคอแห้งเลยอยากกินมาทันทีเลยผม <laughs> คันนี้กระบะเกี้ยงหน่อยฮะ ตีไปจังหวะจังหวะ กระบะเกี้ยงหน่อย วันนี้ผมก็พามาดูเมื่อเช้าไปดูหน้างานที่บ่อตอนบ่ายมาดูที่เทฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ